สบายแล้ว
มา เริ่มเลยครับ
ไม่มีอะไร ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
หลังจากเมื่อคืนได้นอนหรือยัง
ก็ได้นอนเต็มอิ่มแล้วครับผมก็เอาจริงๆได้เจอแฟนๆทุกคน
มองหาจุดสีเขียวตรงเนี้ย
ว่าชื่นใจ
มีขึ้นไหม
เป็นการแสดงคอนเสิร์ตที่
อ่าถ้ามีเสียงเข้า
ไม่ใช่คอนเสิร์ตเป็น after party อ่าเป็นการ
สีเขียวตรงนี้ คือเสียงเข้า
ปาร์ตี้กันหลัง หลังจบ จบไปแล้วจบเรียนนะจบ Final อี
แต่มากน้อยแค่ไหนก็คืออยู่ที่ไมค์ว่าใกล้หรือไกลแค่นั้นเอง
พีไปก็ รู้สึกว่า ได้อยู่ได้อยู่เป็นการแสดงโชว์ที่มีความสุขมากๆครับรู้สึกว่าได้เจอแฟนๆทุกคนแล้วก็ได้ พูดคุยกับแฟนๆครับ
มีหลาย moment เหมือนกัน
สุดๆเลยครับเมื่อวาน
พอจะเล่าได้ไหมคะเอา moment วันวันอาทิตย์ก่อนละกัน
ครับผม
น้ำตาเต็มเวทีเหมือนกันนะ
ตาเป็นเวทีเลยพี่มาร์คร้องไห้ใหญ่เลย พี่มาร์คเขา
ใช่เหรอ
พี่มาร์คร้องไห้ใหญ่เลยวันวันอาทิตย์ครับผมก็เอาจริงๆผมว่า กองนี้สนุกมากๆครับอย่างที่บอกไปในงาน ไปเนี่ยนะครับก็รู้สึกว่า ทุกๆคน ที่เป็นนักแสดงไม่ใช่แค่เหมือนมาทำงาน เวลาเรามาออกกองเราเหมือนได้เพื่อน เพื่อนมากขึ้นได้พี่ๆได้แบบคนในครอบครัวเพิ่มขึ้นเรารู้สึกว่าแบบกองนี้นี่เป็นอะไรที่
ได้ยิน ความในใจจากพี่ๆที่บอกกับเรา
ครับ
ส่วนใหญ่คนจะห่วงว่าเออต้าเป็นคนที่เครียด
ครับผมก็เอาจริงๆก็ เป็นคน ค่อนข้างกดดันตัวเองเอาอย่างนี้ดีกว่าเรารู้สึกว่าเราอยากทำทุกอย่างที่ เราได้รับมอบหมายมาให้มัน perfect เราอยากทำให้มันแบบสมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ถ้าถ้าไม่ไม่ได้ perfect เราก็อาจจะ
ตอนนี้เชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นหลังจากที่ผ่าน
เอาจริงๆก็ เออจะใช้คำว่าเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นก็ ใช้คำว่าเราจะ พยายามพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นดีกว่าครับผมรู้สึกว่าอยากพัฒนาตัวเองให้เก่งมากกว่านี้อยากทำให้ตัวเอง เอ่อมีความสามารถมากขึ้นให้มาโชว์ให้ทุกคนได้เห็นรู้สึกอย่างนี้